มาแล้วมาแล้ว
อาแบงค์ครับเนี่ยผมเจอแม่มาแล้ว
เจอยัง
เจอแล้ว
ไปไปเราเจอแม่มันแล้วไปดูซิใช่ไหม ใช่แม่ของแมวตัวนี้หรือเปล่า
แบงค์ทำไมมันปีนเก่งจัง
แมวมันเป็นสัตว์ที่ปีนเก่ง
ไหนอะพี่แบงค์แม่มัน
นี่ไง เราเจอแม่มันอยู่ตรงนั้น
ไม่แม่มันจริงๆเหรอพี่แบงค์
ไม่รู้เราต้องไปดูใกล้ๆว่าใช่แม่มันหรือเปล่า
ไม่ถ้าไม่ใช่แม่มันมันข่วนนะ
เราไปพาไปดูก่อน
ไม่ถ้าไม่ใช่แม่มันข่วน
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
โอเคครับวันนี้นะครับเรามาขี่จักรยานเล่นแล้วเราก็เจอลูกแมวนะครับ นี่ ลูกแมวหลงทาง ลูกแมวหลงทางแน่ๆเลย ทำไมอยู่ตัวเดียวล่ะแล้วเพื่อนๆแล้วก็แม่ไปไหนอะแม่อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่แบงค์ไอ้ลูกแมวตัวนี้ที่ผมเจอเมื่อวานไอ้น้ำเงินมันจะกัดแต่ที่ผมมาส่องอยู่วันนั้นน่ะ
เหรอ
เมื่อวานอะเมื่อวานเมื่อวานผมขี่จักรยานเล่นแล้วไปเจอมันอะ
แต่ว่าเป็นแมวหลงทางแน่ๆเลยอยู่ตัวเดียว
พี่ผมบอกว่ามันตกลงมาแล้วไอ้น้ำเงินมันจะกัดผมเลยมาไล่ไอ้น้ำเงิน
อ๋อไอ้น้ำเงินที่เป็นหมาเหรอ
ใช่
มันจะมากัดแมวตัวนี้
ใช่ผมผมเลยมาเฝ้า
อ๋อพี่ริยัต
ว่าจะมาหามันอยู่
พี่ริยัตเคยเจอแล้ว
มันแอบอยู่ตรง
เมื่อวานเหรอ
มันแอบอยู่ตรงนั้นอะแอบอยู่น่ารักอะ
โอ้แล้วแล้วพี่น้องมันหรือว่าแม่มันไปไหนอะ
เพราะว่ามันตกลงมาตอนที่ตอนที่เปียจะเล่นมา
ทำไงดีไบร์ทแม่มันหายไปอ่ะเราต้องเอาไปเลี้ยงที่บ้านหรือเปล่า เราต้องไปบอกแม่กิฟก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะตัวใหญ่มันอาจจะกัดได้นะ
ไหนไหนพี่ขอดูหน่อย
หรอถ้าโตเหรอ
ใช่เพราะว่า
อ่ะบิงวางโลกเล็บมันยาวป่ะบิง
เพื่อเพื่อเพื่อมันกัดนะ
หูร้องใหญ่เลยอะไบร์ท
ไม่ผมพาไปดูไอ้ตอนที่มันอยู่ตอนเมื่อวานนั้นมันอยู่อัดแอบอยู่ข้างหลัง
น้องไบร์ทรู้ไหมทำไมแมวร้องแบบนี้
มันร้องหาแม่
มันร้องเรียกแม่มันใช่ มันร้องเรียกแม่มัน
เพราะมันมันแปลว่ามันหลายวันแล้วลืมตาแล้ว
ใช่เผื่อว่าแม่มันได้ยินนะแม่มันก็จะมาหาแต่ว่าสงสัยแม่มันจะไม่ได้ยินนะสิ เราพาไปหาแม่มันดีกว่า
แล้วทำไงพี่แบงค์อย่างเงี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวแบงค์ลองอุ้มก่อนว่าแบงค์อุ้มได้ไหม
กล้าหนูได้ไหม
มันจะมันจะโหมันวิ่งมันวิ่งด้วยเฮ้ย
วิ่งคนเร็วอ่ะวิ่งเร็ว
เฮ้ยตัวนี้วิ่งไว
แปดอ่ะ
แต่ว่าถ้าเราปล่อยไว้อะ
ชนเลยพี่แบงค์
เด็กๆรู้ไหมถ้าเราปล่อยไว้เราอาจจะโดนรถทับก็ได้เพราะตรงนี้เป็นถนนไง เราอุ้มไปดีกว่า
อุ้ย
อึ๊บนี่เราอุ้มไปแบบนี้ เราไปพาไปดูแม่มันดีกว่าไป
ไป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 
แล้วเราจะอุ้มไปยังไง
เราไม่หาตะกร้าใส่ก่อนเหรอแต่มันเฉามันตายนะ ใส่ตะกร้า
ใส่ตะกร้ารถไม่ได้หรอกมันจะกระโดดออกมาได้ อ่ะลองวางสิพอด มันมันออกได้ไหมดูดิ
ไม่ได้ครับ
เฮ้ยมันกลัวนะ
ไม่ได้
ออกได้ไหม
มันกลัวพี่แบงค์
อ่ะพอดเข็นมาพอดไม่ต้องขับ มันกลัวใหญ่เลย
กลัว
เฮ้ยตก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 
ตกไงนะ
โอ้ยมันกลัวมันกลัว
ก็ไม่ได้ใส่ไหมอ่ะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบงค์เดี๋ยวผมทำ
พี่ริยัตขับไปเอาตะกร้าหน่อยบอกว่าอากิฟเอาแบงค์ให้แมวเอาตะกร้าใส่แมว
เฮ้ยไงเฮ้ยพี่แบงค์มาพอดี
มาแล้วมาแล้วพี่ริยัตเอาตะกร้ามาแล้ว มามามา
เข้ามา
โอ้ใส่ตะกร้าเลยใครก็ได้ช่วยหน่อย
เอ้าไปไหน
บิงบิงจับได้ไหม
เร็ววิ่ง
บิงเร็วใส่ตะกร้าเลย
เร็วไอ้หนุ่ม
โอเคไปเดี๋ยวแบงค์ถือให้
เร็ว
ไป เราไปหาแม่กัน ภารกิจตามหาแม่ให้แมวนะครับ มาแล้วมาแล้ว
อาแบงค์ครับผมผมเจอแม่มาแล้ว
พี่เนี่ย
เจอยังไปไปเราเจอแม่มันแล้วไปดูซิใช่ไหม ใช่แม่ของแมวตัวนี้หรือเปล่า แมวมันเป็นสัตว์ที่ปีนเก่ง
ไหนอะพี่
นี่ไง เราเจอแม่มันอยู่ตรงนั้น
ไม่ใช่มันจริงๆเหรอพี่แบงค์
ไม่รู้เราต้องไปดูใกล้ๆว่าใช่แม่มันหรือเปล่า
ไม่ถ้าไม่ใช่แม่มันมันข่วนนะ
เราไปพาไปดูก่อน
ไม่ถ้าไม่ใช่แม่มันข่วน
เฮ้ยไม่ใช่อ่ะมันวิ่งหนีอันนั้นตัวผู้อ่ะ ไม่ใช่ตัวนั้น
น้องไปไหน
นี่นะครับตอนแรกเราคิดว่าแมวตัวนี้เป็นแม่แต่ว่าไม่ใช่เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวนี้เป็นผู้ชาย วางได้เลยครับ เดี๋ยว ไม่เป็นไรปล่อยให้น้องออกมาเลย ปล่อยให้น้องแมวออกมาเอียงไว้เอียงไว้ โอเค
อุ้ยกลัวเหยียบน้องมากเลยเพราะน้องตัวเล็กมาก
เดี๋ยวแม่ของแมวอ่ะก็อาจจะได้ยินเสียงเรียกนะ ปล่อยให้น้องแมวเดินเล่นก่อน
ไปเล่นข้างบนดีกว่านะ น้องวิลลี่ไปไปเล่นข้างบนกัน
อ๋อเดี๋ยวระวัง อ่าน้องน้องน้อง
พี่พอสครับ ตัวนั้นไม่ใช่ตัวนั้นเป็นตัวผู้ แล้ว
แบบว่า
แล้วแล้วเราจะทำยังไงกันดี
ผมคิดว่าตัวเมียมันต้องอยู่แถวนี้
พี่แบงค์ต้องเอาไปเลี้ยง
ต้องอาจจะอยู่แถวนี้ใช่ไหม
พี่แบงค์ต้องเอาไปเลี้ยง
หรือว่าให้พี่แบงค์ไปเลี้ยงเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคครับ เราไม่มีทางเลือกแล้วเราต้องเอาแมวมาปล่อยไว้ที่เดิม
ตรงโพรงมันครับ
ไป
ตอนนี้ผมเจอเมื่อคืน
ตรงไหนตรงไหนระยะเจอจากตรงไหนไปปล่อยตรงนั้นแหละ เดี๋ยวให้พี่ริยัตเป็นคนปล่อยลูก อ๋อจากใต้ใต้ต้นไม้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ขอให้ไปดีนะลูกขอให้เจอแม่นะ
แต่ว่ามันแอบอยู่ข้างหลังวันนั้นที่ผมเจออะ
อ๋อขอให้เจอแม่นะ
กำลังดมกลิ่น
อืม เดี๋ยวเราหาอาหารมาให้มันกินเพื่อให้อยู่รอดดีกว่าไหม
เอาอาหารแมวของเราอยู่ไหม
ใช่เรามีอาหารแมวตัวเด็กอ่ะ
เฮ้ยไป มันไม่มีควันเลยมั้ง
มันพอกินนมได้เดี๋ยวเอานมมาให้กินใช่ไหมพี่เบสมันกินนมได้ไหม
ได้เดี๋ยวต้องเป็นนมแพ้ครับ
โอเคเดี๋ยวเราซื้อนมแพะมาให้แมวกิน ไปเราไปซื้อนมแพะกัน งั้นเดี๋ยวเรามาถ่ายกันใหม่นะงั้นสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนนะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่องบิงไบด้วยนะน้องบิงบ๊ายบาย เอาใจช่วยแมวด้วยนะขอให้แมวอยู่รอดนะครับ